สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็มีแจ้งกันนะสำหรับวันนี้เนี่ยมีในเรื่องของการโอนเงินเข้าด้วยนะครับผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า นะครับผมที่ได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์บุตรนะครับผมนะประจำเดือนกันยายนนะนะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับผมสำหรับในเรื่องของนะครับเงินสงเคราะห์บุตรประจำเดือนนี้นะครับ สำหรับรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับก็ตามที่เคยแบ่งปันเนาะท่านไหนที่มีแอปพลิเคชันนะครับ เอส เอส โอ Connect นะสามารถเข้าตรวจสอบได้นะครับนะใส่ในส่วนของบัตรประชาชน สิบสาม หลัก รหัสผ่านนะครับผมนะถ้าท่านไหนยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับผมก็นะกดลงทะเบียนตรงนี้ได้นะครับก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรรวมไปถึงนะท่านไหนที่อาจจะสมัครแล้วหรือลงทะเบียนแล้วนะครับลืมรหัสผ่านถูกไหมนะครับก็สามารถที่จะกดปุ่มตรงนี้ได้นะครับเมื่อดำเนินการเข้ามาสู่นะครับในส่วนของระบบแล้วเนี่ยนะครับด้านหน้าก็จะมาปรากฏนะครับชื่อหรือว่าข้อมูลของเรานะครับแล้วก็ยอดนะเงินสะสมชราภาพว่าได้รับเท่าไหร่แล้วตรงนี้นะครับผมแล้วก็สิ่งที่สำคัญครับเนาะสิทธิทันตกรรม เก้าร้อย บาทนะท่านไหนที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะดูตรงนี้ได้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับในเรื่องของสิทธิสวัสดิการนะครับผมนะตารางตรงนี้นะครับก็เป็นการแจกแจงรายละเอียดนะครับก็สามารถเข้าไปดูในแต่ละส่วนได้วันนี้พาท่านมาดูตรงรูปดาวการเบิกสิทธิประโยชน์นะนะครับเมื่อเรากดปุ่มตรงนี้ก็จะมาปรากฏนะรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งก็จะมีข้อมูลของเราเช่นเดียวกันนะครับปีปีไหนนะสามารถเลือกดูตรงนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดแจกแจงนะครับในแต่ละเดือนเนาะไล่มาปัจจุบันล่าสุดครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินสงเคราะห์บุตรนะครับเข้า แปดร้อย บาทอันนี้คือบุตรหนึ่งคน ตามที่แจ้งและแบ่งปันไปนะครับสามารถที่จะยื่นคราวละสูงสุดได้ไม่เกินสามคนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็สูงสุดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับผมนะนี่คือเป็นในส่วนของนะครับการแจ้งรายละเอียดสำหรับในส่วนของเงินสงเคราะห์บุตรนะครับเดือนหน้าเดือนตุลาคมนะครับก็จะมีการโอนเหมือนกันก็สิ้นเดือนฮะ แปดร้อย บาทสำหรับในส่วนของเดือนตุลาคมนะครับรายละเอียดนะครับเงื่อนไขลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้นะครับสิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญก็ต้องอยู่ในมาตรา สามสิบสาม กับมาตรา สามสิบเก้า ท่านไหนที่เขาเรียกว่าลาออกจากงานซึ่งเดิมทีเนี่ยมีนายจ้างนั่นคือท่านอยู่ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ก็ต้องไปรักษาสิทธิ์โดยการไปขอส่งนะแบบสมัครใจก็คือต่อมาตรา สามสิบเก้า ต่อนะครับจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือนก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนนะอันนี้ก็แจ้งกันนะว่าท่านจะมีสิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อเงื่อนไขตามนี้นะครับเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายครับเนาะวงเล็บยกเว้นบุตรบุญธรรมอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกปีบริบูรณ์จำนวนคราวละไม่เกินสามคนนะครับ ผู้ประกันตนพ่อหรือแม่สามารถเลือกใช้สิทธิ์ได้หนึ่งสิทธิ์นะการหมดสิทธิ์รับเงินกรณีสงเคราะห์บุตรครับเมื่อบุตรอายุครบหกปีบริบูรณ์ บุตรเสียชีวิตยกบุตรให้เป็นบุตรบุญธรรมของคนอื่นรวมไปถึงข้อสุดท้ายความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงอ่านี่ก็จะเป็นการนะครับผมนะหมดสิทธิ์ในเรื่องของการรับเงินส่วนนี้นะครับท่านสามารถนะครับยื่นเรื่องได้ที่สำนักงานประกันสังคมนะทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับหรือท่านสามารถที่จะไปดำเนินการในเว็บไซต์ของประกันสังคมได้เช่นเดียวกันก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับอ่ะนะครับนี่คือเป็นภาพรวมที่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ปฏิทินโดยรวมนะนะครับเราอยู่เดือนกันยายนถูกไหมครับก็คือจะมีการโอนเงินเข้าให้วันที่ยี่สิบเก้าก็คือวันนี้ตามที่บอกไปนะครับแล้วก็เดือนหน้าเดือนตุลาคมนะครับก็คือวันที่สามสิบเอ็ดนะครับผมนะตามนี้เลยนี่คือปฏิทินนะสำหรับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับแปดร้อยบาทต่อบุตรหนึ่งคนยื่นคราวละสูงสุดได้ไม่เกินสามคนก็คือรับ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับนะครับในส่วนของต่อเนื่องนิดนึงแล้วกันนะนะครับเป็นอยู่ในกลุ่มเปราะบางนะครับก็เป็นกลุ่มนะครับผู้สูงอายุซึ่งก็ทางด้านกรมบัญชีกลางเนี่ยนะครับมีการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยซึ่งได้รับสิทธิโครงการนะครับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าเดือนตุลาคมนะครับก็จะมีการโอนเงินเข้าให้นะครับภายใต้เงื่อนไขที่บอกไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวันเดือนปีผู้ที่มีสิทธิ์วันที่ยืนยันตัวตนรวมไปถึงวันที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะครับในเดือนตุลาคมจะมีการโอนเงินให้วันที่หกตุลาคมนะนะครับสูงสุดอย่างที่บอกครับหกร้อยบาทนะครับแต่ว่าก็อยู่ตามเงื่อนไขที่แบ่งปันตามนี้ด้วยนะครับผมนะต่อมาครับผมสำหรับในเรื่องของนะครับปฏิทินอีกตัวหนึ่งซึ่งก็จะเป็นอีกคนละก้อนกันสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดนะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะก็ไล่มานะหกร้อยบาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีเดือนละเจ็ดร้อยบาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีเดือนละแปดร้อยบาท เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับ หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าเราดูในส่วนของเดือนตุลาคมนะครับก็จะเป็นวันที่สิบนะวันอังคารที่สิบตุลาคมอ่านี้ก็แจ้งกันสำหรับปฏิทินสำหรับผู้สูงอายุนะส่วนในเรื่องของนะครับเงินอุดหนุนบุตรซึ่งก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีรายได้นะครับผมเฉลี่ยรวมไม่เกิน หนึ่งแสน บาทอันนี้นะครับก็จะได้รับสิทธิก็จะได้รับเช่นเดียวกันนะสำหรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับอันนี้ก็ได้รับหกร้อยบาทต่อเดือนนะครับสำหรับเดือนตุลาคมนะครับก็ปฏิทินก็แจกแจงแบ่งปันนะครับระบุนะว่าเป็นวันที่สิบตุลาคมเช่นเดียวกันอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อัปเดตแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับแล้วก็มีกลุ่มหนึ่งที่นะครับตกหล่นนะจำนวน สามพัน กว่าคนนะครับท่านก็ดูข้อมูลรายละเอียดตรงนี้นะครับก็รับเบิ้ลเป็นสองเดือนเพราะฉะนั้นก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับกลุ่มตกหล่นประมาณ สามพัน คนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะที่มีการโอนเนาะจากวันที่ สิบนะกันยายนมาเป็น เลื่อนมาเป็นการโอนวันที่ สิบแปด กันยายนเนาะแต่ว่ามีตกหล่นอยู่อ่ะอันนี้ก็เป็นภาพรวมโดยรวมนะครับสำหรับกลุ่มเปราะบางที่เกิดขึ้นนะครับผมนะรวมไปถึงในเรื่องของผู้อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า ที่ได้รับสิทธิ์นะครับเงินสงเคราะห์บุตร แปดร้อย บาทต่อบุตรหนึ่งคนและสูงสุดนะครับถึง สาม คน สองพันสี่ร้อย บาทนะครับเอาละวันนี้นะครับน่าจะเป็นภาพอัปเดตกันประมาณนี้เดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดสำหรับโครงการนะครับสวัสดิการต่างๆของภาครัฐนำมาพูดคุยแล้วก็อัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันแน่นอนครับผมช่วงนี้ฝนตกด้วยนะครับนะครับในที่ลุ่มก็อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันต่างๆก็ระมัดระวังด้วยนะครับผมนะการเดินทางต่างๆรวมไปถึงนะครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมเป็นห่วงเป็นใยสำหรับนะครับทุกๆท่านเลยทีเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ